สวัสดีชาวสัมภเวศิลป์ทุกคนครับ วันนี้เรามีเกมมาเล่น ทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปเมื่อกี้ไปแล้วที่เปิดมาปุ๊บเป็นห้องใช่ไหม เราได้สร้างห้องนี้ขึ้นมา แล้วก็เราอยากจะให้ห้องนี้มันเป็น CollectionRoom ของชาวสัมภเวศิลป์ของเราทุกคน ห้องนี้เนี่ยจะเป็น Trophy Reward ทุกครั้งที่คลิปไหนก็ตามมียอดวิวถึงแสน มันก็จะมีโหลเพิ่มขึ้นมาตามชั้นที่ที่เราได้วางไว้นะ ตามภาพที่ทุกคนเห็นนะ แล้วก็จะมีโหลใหญ่โหลหนึ่งที่เป็นโหล Subscribe ตอนนี้มันประมาณ สองหมื่นห้าพัน เราว่าจะอัพทุกๆ ห้าหมื่น เจ็ดหมื่นห้าพัน หรือว่าแสนหนึ่งเรายังไม่แน่ใจเดี๋ยวจะไปประกาศในชุมชนอีกที แล้วห้องเนี้ยทุกคนสามารถมีส่วนร่วมกับมันได้โดยการที่หนึ่งก็คือมาเข้ามาดูคลิปก็จะมีส่วนร่วมแหละ ถ้าเกิดว่าคลิปนั้นน่ะถึงแสนหนึ่งเราก็จะไปเพิ่มโหลหรือว่าไปชวนเพื่อนๆมากด Subscribe แล้วยอด sub มันขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะอัปเกรดโหลหลักของเราให้มันแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตเนี่ยเราอยากจะให้ห้องนี้มันขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้น่าจะทำชั้นเราซื้อชั้นมาวางไว้ก่อนชั้นหนึ่งให้มันเต็มก่อน แล้วถ้ามันเต็มไม่มีที่เพิ่มแล้วเราค่อยแบบขยายห้องเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วก็อาจจะมีเฟอร์นิเจอร์อื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปพิมพ์ถามในชุมชนว่าเอ้ยอยากให้ห้องนี้มันเพิ่มอะไรขึ้นมาตรงไหนตรงไหนบ้างเราจะพยายามให้เพื่อนวาดแล้วก็เอามาเพิ่มให้ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมกับห้องนี้แบบเต็มที่เนาะเราอาจจะทุกครั้งที่มีเทศกาลอย่างฮาโลวีนอะไรเงี้ยอาจจะเพิ่มฟักทองให้ห้องนี้มันเปลี่ยนธีมไปหรือว่าถ้าเกิดมีเทศกาลวาเลนไทน์อาจจะแบบเพิ่มอะไรเข้าไปเอออะไรประมาณนี้ให้ให้มันแบบเป็นธีมเป็นธีมเราอาจจะอัปเดตทุกๆอาทิตย์เนาะแต่ว่าจะไม่ใช่ทุกคลิปเพราะว่ามันมันไม่ได้อัปเดตไวขนาดนั้นหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอาจจะอัปเดตให้ดูรอบหนึ่งว่าเอ้ยตอนนี้เรามียอด sub เท่าไหร่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้แบบเออเป็นเจ้าของร่วมห้องนี้เหมือนกันทุกคนก็คือทุกคนสามารถมีส่วนร่วมกับห้องนี้ได้แบบเต็มที่ก็ขอฝาก CollectionRoom ของเราไว้ด้วยของเราหมายถึงไม่ไม่ใช่เราแต่ว่าเราทุกคนเออถ้าเกิดว่าอยากมีส่วนร่วมก็ประมาณนั้นตามที่เราบอกนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในสัมภเวศิลป์ในคลิปต่อไป